โอ้ย จ้าเอ๋สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาหาขุดมัน หาขุดมันหาขุดมันกันไป จะไปเลาะหาขุดมันก่อนเด้อ วันนี้จะมาหามันอ่าเขาเรียกมันอะไรมันแซงมันเทียนนั่นแหละมันเทียนนั่นแหละ เพราะว่าป่านี่เคยมาขุดเนาะเคยมีมันเทียนอยู่อ่ะมาเจอลูกอะไรนี่ อันนี้ลูกอะไรกินได้ไหม กินได้ไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเก็บให้ดู นี่ว้าย บีบแตกเลย ขม <laughs> กินไปทั่วแท้ขมขมว้าขมมากเลยลูกอะไรก็ไม่รู้ใส่ปากไปเฉยเลยโอ้นี่นี่นี่เจอแล้วทุกคนมันเทียน นี่ อันนี้มันเทียน นี่ใบแบบนี้มันเทียน เขาจะแตกต่างจากมันหมูเนาะจะมีมันหมูด้วยในป่านะจะมีมันหมูก็คือเครือเขาจะเหมือนกันแต่ว่า เครือมันเทียนอ่ะเขาจะเป็นแบบเหมือนกระดาษทรายเนาะ เราก็จับลูบๆคำๆดูมันเทียนนี่ เครือเหมือนกระดาษทรายแต่ถ้าเป็นมันหมูอ่ะเครือจะลื่น เครือจะลื่นเรากินไม่ได้เนาะมันหมู ต้มไม่เปื่อย นี่คือมันเทียนหูเครือใหญ่ด้วยทุกคนหัวคือจะใหญ่ ป๊าดเราไม่ได้เอาเสียมมาด้วยมีแต่มีดเดี๋ยว หาดูกันเด้อ ว่าเครือเข้าลงไปไหน พูนต อุบิเหตุ ไม่แบตหมด ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้ยไม่ได้ดอกขุดไม่ได้ดอกนี่มันคาไอ้นั่นรากไม้ หัวดีดีเลยทุกคน จะไปเอาเสียมซะว่าตา พูดนะ โอ้หลุดก็ได้ด้วยนะ เพิ่งจะได้ คืบเดียวเอง อุ้ยสองหัวด้วย ว้าวสองหัวคู่
ลูกแฝด
ว้าเขาแตกแง่มออกไหม ไปเด้อไปยาไปยาซับหักมาก่อนเด้อ โอ้ลึกเอาเรื่องทุกคน ที่แรกว่ามีสองหัวไม่ใช่เนาะเขาเป็นติ่ง โอ้เราจะจกถึงไหมล่ะอันนี้ให้ เดี๋ยวแล้วก่อนจะจกถึงไหมจะเอาให้ดูติ่งมัน นี่ นี่คือที่แรกว่าสองหัวเนาะ พอขุดออกมาแล้ว เป็นติ่งเขา คือปยาก็ซับเลยแล้ว ให้พ่อบ้านขุดไม่ใช่ปยาดอกนี้ก็จะเป็นขนาดนี้หัวเขาอันนี้ติ่งที่เขาออกจาก หัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวปยาจะลองงัดดูเด้อ อุ้ยนะ หักอีกแหละ โดนไม่ได้เลยตัวนี้ มันต้องพิถีพิถันได้ทุกคน อันนี้สุดแล้วเนาะ อืมน่าจะสุดละ กูจะได้กินไม่ใช่ธรรมดาเด้อโอ้ยหักเลย เดี๋ยวก่อนเด้อก็ต้องกองก้นกองนี่เองเอา พูดนะ มีดนะไม่ได้เอาเสียมมาเนาะก็จะประมาณนี้แหละทุกคนอ๋อสุดแล้วนี่ อันนี้คือท่อนสุดท้าย ของเขา ทีนี้เราก็จะมาเอาอันนี้ออกเด้อ เอาหัวนี่ออก โอ้ย เขาไม่ได้มีหัวเดียวดอกตา
ได้หัวเหรอ
เขามีหลายติ่งที่เขาซับนั่นคือติ่ง ติ่งหน่อยเขาติ่งเล็กเขานี่ อืมว้าย ดูโดนแต่หัวมันด้วยน่ะ ว้ากว่าจะเอาได้ทุกคนเลย ลึกก็ลึกดูเขาแยกติ่งแยกอะไรออกมาเรื่อยเปื่อยเลยเนาะ หัวเดียวคุ้มเลย
เครือเดียวเครือเดียว
เออหัวเดียวเครือเดียวหัวเดียวเพราะว่า เออ โอ้ยนี่ อันนี้คืออะไรเหรอ นี่ดูซับ หมดแล้วอันนี้แหละนี่ไอ้ท่อนของเขาเนาะ อันไหนท่อนใหญ่ๆก็อันนั้นแหละที่โดนตัดออกมาเนาะโอ้พูดนะทุกคน เอ้าตาอันนี้มันไปไหนล่ะ ท่อนนี้ไปไหน โอ้เธอ ดีนะดินขุดง่าย เดี๋ยวก่อน นี่ทุกคนหัวใหญ่มาตามลงไปได้อีกท่อนหนึ่งยังไม่สุดนะเนี่ยนี่นี่ อันนี้คืออันรอยที่หักออกจากกันเนาะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เราก็เหลือท่อนล่างพี่ นี่อ้าว นี่ลูกเต่าเขาแต่แขนงอันนี้เครือเดียวเด้อทุกคน ปะโถ โอ้นี่ท่อนหนึ่ง ยังเหลือลงไปอีก คุณนะพวกได้หมดทุกหัวเลยนี่ทุกคนแล้วหัวใหญ่ด้วยหัวแม่เขานั่นยาวโอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้ะไปย่าเมื่อยแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย คุ้มคุ้มพอ